สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับดาร์คฮาร์วันนี้ผมจะมาทำการจัด tier list ตัวละครทั้งหมดโนมในโจโจ้ล่าคาบศตวรรษโนมในภาคแรกกันนั่นเองนะมาก็ถ้าพร้อมมาแล้วโนมก็ไปเรื่องมันเลยนะ ก็ หลายๆคนตอนนี้น่าจะคิดกันเสียงเดียวกันนะผมว่าพี่มึงจัดทำไมเนี่ย <laughs> ก็นั่นสิผมจัดทำไมกันนะ ภาคแรกก็อย่างที่รู้ครับว่าตัวละครมันหนึ่งคือมันมีไม่เยอะสองคือแม่งตา Anime แม่งมีอยู่แค่8ตอนนะครับผมฉะนั้นก็ ถือว่า ผมอยากจะจัดไล่ภาคไปไงเราก็ต้องเริ่มที่ภาคแรกก่อนนะผมมาโอเคมาเริ่มมันเลยนะผม tier ก็มีดังนี้นะเทพเก่งคนธรรมดาเพื่อ แล้วก็ใครวะนะครับผมก็คนแรกเลยเปิดมาด้วยตัวเอกของเราโจนาธานโจสตาก็ต้องเทพแหละครับถ้าไม่ให้เทพก็ไม่รู้จะให้ตัวไหนเทพแล้วนะผม เพราะตัวนี้มันหนึ่งในตัวที่เก่งสุดในภาคแล้วมันเป็นพระเอกด้วยนะ พลังฮาร์มอนนะต่อมาครับวิลเอเซเปลี่ วิลเอเซเปลี่เนี่ยผมขออนุญาตให้อยู่ที่เก่งแล้วกันเป็นอาจารย์หนุ่มแต่ว่าภายหลังก็ตายหนุ่มเรียกได้ว่าลูกศิษย์ก้าวข้ามไปหนุ่มต่อมาสปีดวากอนสปีดวากอนนี่อยาก ให้ tier พิเศษเลย <laughs> คือแม่งเป็นตัวละครที่หนังเหนียวที่สุดเลยเว้ย พูดตามตรงนะไอเนี่ยแม่งรอดไปยันแบบ ซีซั่น2ทั้งนั้นที่พระเอกแม่งไม่รอดอ่ะและไอ้นี่มันดันแบบพอตายไปแล้วแม่งก็แบบเรียกได้ว่าบารมีสูงส่งนมเรียกได้ว่าถ้าเกิดไม่มีสปีดวากอนนี่ โอ้ยพวกโจทาโร่เนี่ยจัดการดีโอไม่ได้นะพูดกันตามตรงนมถ้าไม่มีมูลนิธิที่พี่แกสร้างเอาไว้นะเรียกว่าเป็นคนที่ทรงคุณวุฒิมากๆนะแต่ถ้าเอาด้านการต่อสู้ก็เดี๋ยวเราให้ยศเขานิดหน่อยเราให้เก่งแล้วกันนะครับผมอย่างน้อยก็เป็นหัวหน้าโจรใช่ไหม <laughs> ต่อมาครับ เอลีนาเพนดอลตันนมก็ไปคนธรรมดาครับโบโกคนธรรมดานมจอโจตาก็คนธรรมดาครับทอนเปตตี้อันนี้น่าจะเก่งนะผมอันนี้เก่งครับเป็นผู้ใช้ฮาร์มอนนะสเตรโซก็เก่งนะผมไดเออร์ก็เก่งเนี่ยคือมันจะไวมากนะผมเพราะว่ามันไม่มีอะไรอธิบายนะไป3คนนี้ผู้ใช้ฮาร์มอนนะ ไอ้นี่ทอนเปตตี้ก็เป็นอาจารย์วิลเอเซเปลี่ใช่ไหมก็จัดอย่างนี้ไปแล้วกันนะครับผม โอเคต่อมาดิโอ บอสภาคแรกครับที่เก่งชิบหายนะครับผมภาคแรกเนี่ยพระเอกตายแล้วแต่ว่า ตัวร้ายแม่งไม่ตายครับตั้งแต่ดูอนิเมะมากูไม่เคยดูเรื่องที่แบบนี้มาก่อนนะ <laughs> คือพระเอกตายแต่บอสแม่ง ไม่ตายแล้วบอสไปต่อภาคต่อไปนะครับขอบคุณครับนะ <laughs> นะครับผมก็ดิโอมันเทพอยู่แล้วเนอะมีพลังน้ำแข็งมีตาเลเซอร์นะครับผมมีความสามารถในการฟื้นฟูนะผมแล้วก็มีพลังแวมไพร์อีกแล้วก็ดูดเลือดได้อีกสารพัดนะผมสร้างซอมบี้ได้อีกนะก็เก่งชิบหายผมไม่เก่งกว่าโจนาธานไปเลยแล้วกันหนุ่มต่อมาบลูฟอร์ด ก็อยู่เก่งไปผมให้หน้าสุดเลยเพราะบลูฟอร์ดนี่แม่งเป็นหนึ่งใน บูฟอกคาทาคัสนะผมเป็นหนึ่งในอัศวินของดิโอใช่ไหมอัศวินซอมบี้ที่แม่งเก่งที่สุดแล้วของดิโอที่ดิโอมาปลุกขึ้นมานะต่อมาไอ้นี่ครับไป ผมอยากจะให้มันคนธรรมดามากเลยแต่มันยังไงมันก็เป็นซอมบี้เหรอวะก็ให้มันอยู่เก่งไปก่อนแล้วกันนะครับต่อมาดาริโอบันโดไปคนธรรมดาเลยไปนะครับแดนนี่เนี่ยอันนี้คือสายที่ผมสร้าง tier เพื่อขึ้นมาเว้ย คือผมจะไปต้องจัดแดนนี่ไหม ผมไม่จัดแล้วก็ได้แดนนี่ไปอยู่เพื่อไปนะครับต่อมาแทททูหลายๆคนลืมไปแล้วใช่ผมก็ลืมไปแล้วผมต้องไปนั่งเปิดวิกิผมถึงจะจำได้ว่านี่คือใครมันคือหนึ่งในโจรของสปีดวากอนนมฉะนั้นผมให้อยู่คนธรรมดาหน้าสุดไปแล้วกันอย่างน้อยมันเป็นโจรนะครับผมต่อมาครับ พี่สาวโปโกะเอาเข้าไปนะครับก็อยากจะให้จัดเพื่ออยู่หรอกนมแต่ว่าเราก็เป็นคนธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะต่อมาแจ็คเดอะริปเปอร์โอ อันนี้นี่มันเป็นสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแวมไพร์ใช่ไหมนะให้เก่งไปแล้วแน่นอนนะผมไม่น่าต้องสืบมานะถึงแม้ว่าจะโดนจัดการง่ายมากนะผมแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นแวมไพร์นะผมคนธรรมดามันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับอดัม ใครแต่ลิ้นมันยาวมันน่าเป็นแวมไพร์อยู่เก่งไปนะผมต่อมาครับดูบี้ใคร แต่ไปอ่านในวิกิมาเป็นแวมไพร์ไปอยู่เก่ง ไอ้นี่เนี่ยอะไรอีกเนี่ยอันนี้ก็แวมไพร์ผมไปอ่านในวิกิมานะผมนะแล้วก็เอลิซาเบธครับจบแล้วเพื่อจะจัดทำไมเนี่ยจัดเด็กทารกขึ้น tier เนี่ยมันไร้ประโยชน์มากนะผมก็โอเคครับนี่คือ tier list ภาคแรกนะผมที่จัดทำไมก็ไม่รู้นะครับเรียกได้ว่าเป็น tier list ที่มา เปิดปีพศ2567ใช่ไหม2567นะผมหรือคริสตศักราชคศ2024นะครับผมก็ เราจะมาเปิดด้วยคอนเทนต์สิ้นคิดกันอย่างนี้นะครับก็เปิดซีรีส์ด้วยซีรีส์โจโจ้เนี่ยด้วย tier list ภาคแรกไปเลยแล้วกันนะผมก็โอเคครับเดี๋ยว part 2ก็น่าจะน่าสนใจขึ้นแล้วเราก็มาต่อใน main dish นะผมหรือว่าจานหลักที่ part 3นั่นเองนะ part 3นี่รอดูได้เลยผมจัดแน่นอนนะผมแล้วก็ต้องบอกกันเลยว่าผมจัดถึงแค่ภาค5นะเพราะว่าภาค6กับที่เหลือผมไม่ได้อ่านหรือไม่ได้ดูนะผมก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าผมจะไปดูก็เดี๋ยวผมก็จะไปดูให้นะหนุ่มถ้าเกิดเรตติ้งมันดีจริงๆเนี่ยนะก็เดี๋ยวผมไปไล่เก็บให้นะเรามาจัด tier list กันนะผมโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนั่นเองนะผมใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ sub ให้ผมนะยังไม่ชอบยังไม่ต้องกดก็ได้นั่นเองนะผมไม่เป็นไรนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ